สวัสดีน้องๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาเฉลยข้อสอบจริงของการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนรัฐบาลนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยดีกว่ามา ในโจทย์ชุดนี้ของเรามีทั้งหมด 50 ข้อนะคะคำสั่งของโจทย์ทุกข้อก็คือ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว ทีนี้ ข้อ 1 ของเราก็คือถามว่าจากจำนวน 1,835,479 ค่าของเลข 8 เป็นกี่เท่าของเลข 4 ข้อ 1 2 เท่า ข้อ 2 20 เท่า ข้อ 3 200 เท่า และข้อ 4 2,000 เท่า จริงๆ ข้อนี้เขาเน้นตรงไหน น้องดูตัวอักษรที่เป็นตัวหนา 2 ตัวนะ คือเลข 8 ถูกไหม แล้วก็เลข 4 เขาถามว่าค่าของ 8 เป็นกี่เท่าของค่าของ 4 มีน้องคนไหนเอา 8 ไปหารด้วย 4 แล้วตอบ 2 เป็นข้อ 1 มีไหม อันนั้นผิดนะ เป็นวิธีทำที่ผิดเขามาหลอกน้องเลย ถ้าน้องรู้ว่าไอ้โจทย์อย่างเงี้ยคำว่าค่าของเลขตัวไหนๆน้องต้องรู้ด้วยว่าเลขนั้นอะอยู่ที่หลักที่เท่าไหร่ อย่างเช่นอะพี่ยกตัวอย่างขึ้นมาเลขหนึ่ง อันนี้คือเลขอะไรเลข 9 ถูกไหม เลข 9 นี้คือเรียกว่าหลักอะไร หลักหน่วยถูกไหมคะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านไล่ไปเรื่อยๆ ถูกไหม ทีนี้มาดูว่าเลข 4 ของเรา มีค่าอยู่ในหลักอะไรคะ หลักร้อยถูกไหม วิธีการจะดูว่าเฮ้ยค่าในหลักร้อยเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องก็ต้องดูก่อนว่าอ่ะพี่ยกตัวอย่างเลขง่ายๆขึ้นมาเลขหนึ่ง อย่างเช่นเลข 51 ถูกไหม เลข 51 มี 2 หลัก หลักสุดท้ายถ้าน้องเขียนในการแจกแจงที่น้องเคยเรียนน้องจะพบว่ามันคือ 5 คูณด้วย 10 กำลัง 1 ถูกไหม บวกด้วย 1 คูณด้วย 10 กำลัง 0 อันนี้คือวิธีการแจกแจงค่าน้องก็จะรู้ว่า อ๋อ เลข 5 มีค่าเท่ากับ 5 คูณ 10 กำลัง 1 เลข 1 มีค่าเท่ากับ 1 คูณ 10 กำลัง 0 ถูกไหม นี่คือวิธีการคิดง่ายๆ เพราะฉะนั้นหลักการนี้ใช้ได้กับทุกตัวเลขเลย เราก็เลยมาดูที่โจทย์ของเราว่าไอ้ค่า 1,835,479 เนี่ย ค่าของมันจริงๆแล้วอ่ะ เลข 8 กับเลข 4 มีค่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้มาดูค่าของเลข 4 ก่อนละกัน เรามาดูเลขน้อยๆก่อนถูกไหม ปกติเลขในหลักสุดท้ายต้องคูณด้วย 10 กำลัง 0 ถูกไหมอย่างที่เราไล่ไป อันนี้คือ 10 กำลัง 1 นี่คือ 10 กำลัง 2 เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าค่าของเลข 4 ไอ้ตัวเนี้ย มันคือมีค่าเท่ากับ 4 คูณด้วย 10 กำลัง 2 น้องทุกคนคิดถูกไหมว่า 10 กำลัง 2 ต้องคิดยังไง ไอตัวกำลัง 2 เนี่ยหมายความว่าถ้าคิดง่ายๆเลยนะ มีทริคง่ายๆเลยคือ 10 กำลัง 2 คือต้องมี 0 2 ตัวก็คือเป็น 1 0 0 หรือ 100 เพราะฉะนั้น 4 คูณ 100 น้องทุกคนคิดได้เท่ากับ 400 ถูกไหม ทีนี้ค่าของอีกเลขนึงก็คือเลขอะไร เลข 8 อ่ะ มาคิดค่าของเลข 8 เลข 4 คือ 10 กำลัง 2 เลข 5 คือ 10 กำลัง 3 ถูกต้อง เลข 3 คือ 10 กำลัง 4 แล้วก็เลข 8 คือ 10 กำลัง 5 ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเลข 8 ค่าของเลข 8 คือ 8 คูณด้วย 10 กำลัง 5 นั่นเอง อันนี้คือเลข 8 10 กำลัง 5 เท่ากับมี 0 กี่ตัวนะเมื่อกี้พี่บอกไปแล้ว 5 ตัวถูกไหมก็คือ 8 แล้วก็ 0 อีกคูณด้วย 0 5 ตัวคือ 1 2 3 4 5 หรือเท่ากับ 800,000 นั่นเองถูกไหม เขียนอย่างนี้ก็ได้น้องจะได้ไม่งง ทีนี้ เมื่อเรารู้ว่าค่าของ 8 คือ 800,000 ค่าของ 4 คือตะกี้ที่เราคิดไว้คือ 400 ถูกไหม เขาถามว่าค่าของ 8 เนี่ยเป็นกี่เท่าของ 4 ก็คือเอา 800,000 หารด้วย 400 ก็จะเป็นคำตอบ ซึ่งก็คือเอา 800,000 1 2 3 4 5 ถูกไหม หารด้วย 4 ก็คือ 400 ตัดกันเหลือเท่าไหร่ 0 ตัดกันได้ถูกไหมหาร เอา 4 ไปหาร 4 1 4 4 2 8 เท่ากับ 2000 หรือ 2,000 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเป็น 2,000 เท่านั่นเองก็คือตอบข้อ 4 เพราะฉะนั้นน้องถ้าน้องเจอโจทย์ที่ถามว่าค่าของเลขนี้เป็นกี่เท่าของค่าของเลขนู้นซึ่งเกี่ยวกับหลักต่างๆ น้องต้องคิดค่าประจำหลักด้วยไม่ว่าจะเป็น 10 หน่วยร้อยพันหรืออะไรก็แล้วแต่ห้ามเอาเลขหารกันเด็ดขาดเพราะนี่คือทริคในการทำโจทย์ข้อนี้นี่เองค่ะ